สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตหูฟัง HUAWEI แต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมแบ่งให้ดูนะ HUAWEI จะมีหูฟังทั้งหมดด้วยกันประมาณ สี่ รุ่นย่อยนะครับไล่ตั้งแต่ตัวแพงสุดก็เลย ตัวแพงสุดจะชื่อว่าตัว FreeBuds Pro นะครับ ปัจจุบันนี้มีถึงตัว Pro สามนะครับ แต่ตัวในที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นตัว Pro สองนะครับ แล้วก็รองลงมานะครับก็จะเป็นตัว FreeBuds นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขนะฮะมันตัวนี้จะเป็น FreeBuds สามนะครับ มันก็จะมี FreeBuds สาม แล้วก็ FreeBuds สี่ แล้วก็ตัวปัจจุบันเป็นตัว FreeBuds ห้า FreeBuds ห้า จะขายออนไลน์ ไม่ได้มีขายที่หน้าร้านทั่วไปนะครับ ตัว FreeBuds ห้า จะไม่รูปทรงที่แบบกลมๆแบบนี้ จะเป็นรูปไข่นะครับ ดีไซน์ก็จะล้ำๆไปเลยสำหรับตัว FreeBuds ห้า รองลงมานะครับ ก็จะเป็น FreeBuds ที่ตามด้วยอักษรภาษาอังกฤษ ตัว i นะครับ ก็จะมีตัว FreeBuds ห้า ไอ FreeBuds หก ไอ นะครับ ตอนนี้ตัว หก ไอ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ผมไม่มีมาโชว์ให้ดู อันนั้นก็จะเป็นแบบ รูปทรงก็คือเป็นวงรีนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะแบบจะเป็นแบบวงรีนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวน้องเล็กสุดก็คือ FreeBuds เอส อี นะครับ ตัว FreeBuds เอส อี ก็คือตัวนี้จะมีด้วยกัน สอง รุ่น FreeBuds เอส อี หนึ่ง กับ FreeBuds เอส อี สอง FreeBuds เอส อี หนึ่ง เนี่ยลักษณะดีไซน์ของเขาจะเป็นลักษณะเหมือนแคปซูลยานะครับ ก็เป็นแบบกลมๆยาวๆนะฮะ แต่ตัว เอส อี สอง ก็จะทรงดีไซน์ใหม่เลยนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมมนๆแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ในส่วนของตัว FreeBuds แต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีอย่างเช่นถ้าเป็นตัว FreeBuds Pro แล้วก็ FreeBuds ธรรมดานะครับ รวมทุกตัวเลยดีกว่า ยกเว้นตัว FreeBuds เอส อี นะ มันจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่า มันเป็นเงาเนี่ย มันจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มด้านข้าง มันจะเรียบไปกับตัวเคสเลยนะครับ FreeBuds ทุกตัวยกเว้นรุ่น FreeBuds เอส อี นะครับเขาจะมีตัวปุ่มตรงนี้อยู่ด้านข้าง ตัวนี้ก็จะมีตรงเคสนะฮะนี่เคสมันก็ทำนูนๆให้ดูไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มนะฮะ ถ้า FreeBuds เอส อี จะไม่มีนะครับ นั้นปุ่มตัวนี้มีไว้ทำอะไร ตัวนี้มีไว้ทำการที่จะรีเซ็ตเพื่อจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใหม่นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีคำถามต่อมาว่า เอ๊ะ และแบบนี้เราจะรีเซ็ตหูฟังยังไงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมมาบอกวิธีรีเซ็ตก่อนเลยนะครับ ถ้าอย่างเป็นตัว Pro ก่อนเลยละกันครับ ตัว Pro เหมือนกันเลยนะครับ ตัวที่มีปุ่มเนี่ยจะใช้หลักการเดียวกันเลยก็คือเปิดฝานะครับ ไฟเนี่ยถ้ามันเชื่อมต่ออยู่แล้วมันจะนิ่งๆเป็นแบบนี้นะครับ สีเขียวนิ่งๆนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดนะครับ กดที่ตรงปุ่มค้างไว้เลย กดค้างไว้เลยนะครับ จนไฟกระพริบ เห็นไหมฮะ ไฟจากนิ่งๆ มันเป็นไฟกระพริบแล้ว ถ้าไฟกระพริบแบบนี้นะครับ แสดงว่าเขาทำการรีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่เปิดบลูทูธที่อุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อนะฮะ แล้วเราก็ค้นหาอุปกรณ์ได้เลย หรือถ้าเป็นมือถือบางตัวมันก็จะเด้ง pop-up ให้เราเชื่อมต่อแบบนี้เลย นี่ฮะ เรากดเชื่อมต่อ จึ๊บ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วไฟก็จะนิ่งนี่ครับถ้านิ่งแบบนี้แสดงว่ามัน connect หรือว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้ดูตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับ FreeBuds ตัว อ่าสาม สี่หรือ i นะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเหมือนกันไฟอยู่ด้านในเห็นไหมตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่นะครับมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วถ้าจะรีเซ็ตก็กดค้างไว้ นะครับกดค้างไว้เลยเหมือนกันจนไฟกระพริบ เนี่ยนี่ครับเหมือนกันครับตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องHUAWEIอุปกรณ์มันก็จะขึ้นเด้งให้เราเชื่อมต่อเนี่ยกระพริบอยู่ใช่ไหมครับถ้าเรากดเชื่อมต่อปุ๊บ พอมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วไฟจากกระพริบก็จะเปลี่ยนเป็นนิ่งแบบนี้ อันนี้คือวิธีการรีเซ็ตของตัวหูฟังที่มีปุ่มด้านข้างนะครับก็จะมี ตั้งแต่ i นะครับแล้วก็ตัว FreeBuds สาม FreeBuds สี่ FreeBuds ห้า แล้วก็ FreeBuds Pro แต่ถ้าเป็น FreeBuds เอส อี สอง จะไม่มีปุ่มเห็นไหมจะไม่มีปุ่มเลยเรียบไปเลยวิธีการรีเซ็ตของเขานะครับให้เราเปิดฝาพอเปิดฝาไฟตรงนี้จะติดนะครับพอเปิดฝาปุ๊บไฟติดปุ๊บให้เราแตะที่หูฟังสองข้างค้างไว้พร้อมกันแบบนี้นะครับนิ้วชี้แตะที่สองข้างนะครับ ค้างไว้เลยเห็นไหมครับจนไฟกระพริบนี่ฮะไฟกระพริบเสร็จก็เป็นการรีเซ็ตก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อได้เลยนะไฟกระพริบอยู่เมื่อไหร่ผมกดเชื่อมต่อปุ๊บมันเชื่อมต่อสำเร็จไฟจะหายกระพริบ เรียบร้อยแล้วครับตกลงไฟนิ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการรีเซ็ตของหูฟังนะฮะแต่ละตัวHUAWEIนะครับถ้าตัวมีปุ่มนะครับก็คือกดปุ่มค้างไว้แต่ถ้าตัวที่ไม่มีปุ่มอย่างตัว FreeBuds เอส อี สอง เมื่อเปิดฝาปุ๊บไฟจะติดตรงนี้เมื่อติดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแตะสองข้างนะครับแต่ที่ก้านนะครับหูฟังสองข้างค้างไว้พร้อมกันนะครับประมาณ สามถึงห้า วินาทีหรือว่านานกว่านั้นนิดหน่อยนะครับจนไฟมันกระพริบนะครับแต่ว่าถ้าเราทำการ แตะแล้วมันไม่นั่นก็ปิดฝานะครับปิดฝาแล้วก็ทำการให้ไฟมันดับสักครู่หนึ่งแล้วก็เปิดแล้วกดแตะใหม่ นะครับให้มันขึ้นไฟกระพริบแบบที่ผมทำให้ดูอันนี้ก็เป็นวิธีการรีเซ็ตหูฟังHUAWEIแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆใครดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ